ลูกก็จะมาเจ้าฮะ ปลามันปลามัน ปลามันไม่เก๋ปลานี่ดอกปลาเก๋ง ดูดีแล้วกันเพราะว่านี่มันไม่ได้นี่ นี่ไทยตัวใหญ่ๆ
ปลาแข็งมันตัวใหญ่ๆ
ไปไทยก็ใหญ่เห็นบ่นี่
ไปไทยก็ใหญ่
ใส่มือเช้าเอามาใส่มือเช้า
โอ้บ่มายามง่าย
กู้ม้วนนั่นคืนก็เอา
มันตายไว้จะปลาเข็ง
ปลาเข็งมันน้ำมันเลิก
น้ำมันเลิก
น้ำเลิกมันก็ตายไว้
คุณไม่ได้ว่าอย่างไรมือเราไม่ได้ก้อนนี่
ส่วนใหญ่มีแต่ปลาเข็งมันบ่
แม่ครับ
โอ้
นี่ตัวปลาเข็งมีแต่รุ่นนี่ เจ้าพ่อละบ่เอา เอาอีกทีละพ่อละบ่
ใส่ละยกขึ้นมั้งกันนะ โอ้ปลา
ยังจับบ่ทันเหมือนครับคุณ
อยู่ในเรืออยู่กันเต็มอยู่ ไม่ใช่ปลาตัวนี้ด้วยนั่น
นี่มือเท่ามือเท่าได้กระสอบนี้เลย นี่ที่ปลารุ่นนี้แหละได้เต็มกระสอบพอดีเลยมือเท่า ครับ จับมันหมดกระสอบ
เดี๋ยวไปงับกระจกกันมันจะไปว่าไร
เดี๋ยวกับผมไปนั่นเลย
ที่เส้นกว่าบ่ใส่คนบ่มาด้วยมึงที่ข้านปวด น้ำมือเช้า ปวดมือเช้าทุกไป สามโมงก็บ่ได้มือหอดป่าหัวว่ะเอาแมงมาดอกบุรีวะ
มีบอลลูกกุญแจเสียเลียตัดตัดหลักตัว
บ่แม่นดอกนั่นดอกนี้มันอันนั้น
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มอยู่เลยเหรอ
เขาตัดแล้วมันบ่ตัดมันก็บ่ขาด
โอ้ผมว่า บอกมันอยู่หิ้มน้ำนะเวลาน้ำไปเนี่ยมันไปน้ำน้ำนะ ตองป้าหมดอ่ะ
มีขึ้นเพิ่ง
ปลาเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ว่าหลังที่มีไอ้ไอ้ไอ้ ไม่มีน้ำหน่อยนะ
ก็ต่อไปใช่พ่อเอาอีก เอาอีกเหรอ
แล้วหินทวงตัวนี้มันอันนั้น
นี่อยู่ใต้ก้อนหินนี่นี่นักปานใดกัน
มันบ่คือลำนั่นลำนั่นของมันบ่อันนั้น ลำนั่นบ่ได้ทวงลำอยู่หั่นทวงหน่อย
มาดิเอาไปเฮ็ดจังไหนกินมาเนี่ย
เอาไปเฮ็ดปลาร้าครับ
เอาไปเฮ็ดปลาร้า
ปลาแล้วครับป้านี่ล่ะ
เอาไปเห็ดปลาร้าที่ไว้
เออเอาตรงสิไปไปค่อยแซ่บนี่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 ต้องเป็นเป็นสดสดสิตัวนี่นี่ นี่
แต่มันมาเนี่ยมึงเช้าของกินได้สด
เฮ้ยเจ้าเนี่ย เจ้าไม่ได้ตายกันเหรอ
ไปย่างใดก็ตายกัน
ตายไว้ข้าวเดียว
คือคือว่างเราก็ต้องยามน้ำกรดเนี่ย
น้ำมันห้อน
เขาชวนมากิน
แกงนี่น้ำห้อน
มันมือนพวกเจ้าหน้าที่โยมตวานลุงกินข้าวปลาบ่มือไปกับไปที่แล้ววะ
ปลาประเดี๋ยวได้น้ำท่วมละ
กันนี่ละมากินน้ำแกงนี่ล่ะน้ำแกงนี่ล่ะ
นี่โน่นนี่ที่โน่นนี่โอ้
นี่กินใจของใหม่
เออกินได้ของใหม่นี่พูดดีเกิน เอาปลาขึ้นมาหั่น
แมน
โอ้ย
แกงหาเห็ด แกงหาเห็ด
โอ้ลุยน้ำเลย จอดก้อนพักกันได้หยัง
บ่ได้อีหยัง
เอ้า
ขอฝากไว้ผู้ใดแบบเป็นนายกสมัยหนาเอาถนนหาเห็ดมัน
มาหาเห็ด
โอ้ย
ไปแล้ว
บ้านหมู่ข่อยเราบ่ได้เที่ยว
เห็ดออกก็น้ำท่วม
บ้านหมู่ข่อยเราบ่ได้หาเห็ดเนี่ยเมื่อยแล้วหมู่เจ้าไงหมู่เจ้า
น้ำท่วมมาหาปลาสันตัว
พี่นานี่ละแต่เจ้าจิบ่ได้มาหาเขาจะขึ้นป้ายนี่คุณ เขาตั้งด่านตั้งตะเบิง
ให้ผมถ่ายรูปแน่ให้ผมถ่ายรูปแน่เบิ้ง ใส่เบิ้งได้หยังแน่น่ะน่ะ
มันสิได้อีหยัง
โอ้มาหาเห็ด
ผ่อนไปกันภายใด
แต่น้ำแกงน้ำแกงขึ้นแล้วว่าพักกันมาหาเห็ดว่าสั้นแหม
นี่ล่ะที่ร้องไงเมื่อคืนน่ะแม่มันออกเนาะ
อืม
เออนั่นละเอาดอก
นั่นละแล้วว่ะ
ดอกนี่คืนน้ำนี่มันจะงามนี่นี่
หัวหน้ามันเบิ่งเนี่ยใส่ละ
นี่ครับตัวนี้มันคืนน้ำ
โอ้แดงแดงน้ำ
ด้วย
โอ้เห็ดละโงก
เห็ดละงูแดง
เอาเห็ดละโงกยังไงเขาบอกย่ำนี่
น้ำนี่ตัว
เขาเก็บกัน
น้ำนี่หลายตัว
เก็บเด้อล่ะ
เออเอาเดี๋ยวใส่พริกกระตาว่าไร
พวกเขามาก่อนเขากัน
โอ้ว่าธรรมดาเด้อนี่เด้อ
เอามาจากแต่เช้าก็ได้หลาย
เขาก็ได้อยู่ โอ้ มันถือไปป้ายยังไง
เปล่า
มานี่เป็นยังไงน้ำอยู่ฟังทั้งปุ่น
โอ้ได้หลายตัวละไงก็เข็งบ่
ยามลงไปยามกัน
ไอ้คนมาเก็บเห็ดนี่อยู่บ้านไหนก่อ
อยู่บ้านแก้งจ้ะ
อยู่บ้านแก้ง
นี่บ้านเรามุ่นนี่
อยู่บ้านน้ำท่วมนี่ละ
อยู่บ้านน้ำท่วมนี่ล่ะ มาได้ให้นาตะกร้าไปไหนให้นาตะกร้า
คุณแม่รอน้องกระพุ้ง
อายุในน้ำนี่มันบ่
แม่นน่าเสีย
หน้าเสีย เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เฮ็ดจังได
คุณแล้วยามแรงยังสิหาเอา
อายามแรงเขาสิมาหาเอาตอนนี้นะเสีย
กันแล้ว
ยามแรงยังสิหาเอา
พักกันใส่เขาหยัง
ใส่เขาก็ขอสิมั่งบ่ได้
ใส่เขาก็ขอสิบห้านี่
ใจนะแต่ไหนมันเปลี่ยนหมด
มันหนังบ่ทัน
เกี่ยวบ่ท่าน
ไปไว้โพด
มันมาไวโพด
มันมาไว้อีก
มาในน้ำตัวนี้คือคือไหลออกจากปลาเขาไปลุง
มันไหลเขาป้องพูดครับพูดมันไหลขวมประตูน่ะ
อ๋อมันไหลกว่าประตูวังไอ้ประตูไอ้
นี่ครับประตูรอทางบนเห็น
นั่นแหละที่เขาเปิดน้ำออกนั่นบ่
ครับป่านนี้มันก็ไหลขึ้นไปมันขึ้นบนนั้นมันก็ไหลออก
อ๋อมันก็ไหลวนอยู่นี่ล่ะ
วนอยู่นี่วนกลับไปกลับมา
แล้ว
ไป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 เป็นกำลังใจให้เอาไปหาเห็ด
มันก็มีมูล
เอาไว้นี่วะ ฮะ
เลาะ
ไว้นี่
บ่ออกจากนี่มันก็ไปสอดมูลแม่นบ่
นั่นเป็นพ่อห้วย
สอดมูลกับ หัวมูลไปก็เป็นปลา ปลาเนี่ยเป็นทงหน้ามัน
เป็นท้องนาแม่นบ่ ปลาเนี่ยก็ใหญ่เติบเคลื่อนว่าปลาหยังหมู่นี่
ปลาอย่างไร
ถ้าเกิดว่าดอนใดเนาะดอนน้องกุ้งบินควบดอนหลายหม่อง
มันสามารถปีดอนควบใส่กัน
ครับ มันก็ไปทั้งนี้มันก็ไปหอดมูลมันก็โค้งไว้พุ่น
ครับ
มันไปสุดมูล
พื้นที่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็คือ เป็นแปลงนาข้าวหอมมะลิกขสิบห้า ของพี่น้องบ้านแก้ง อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ เป็นพื้นที่ ที่ลุ่ม ที่ลุ่ม แม่น้ำมูล ตอนนี้น้ำท่วม เขากำลังจะพอเกี่ยวแต่ว่าก็ได้รับความเสียหายน้ำท่วมมิดเบิดครับ พื้นที่ในย่านนี้ สิ่งหนึ่งก็จะเป็น โน่นปราสาทครับกับพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกสิ่งหนึ่งก็จะเป็น ที่ลุ่มเป็นที่นา ก็น้ำท่วมทั้งสองพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าพื้นที่นา ส่วนพื้นที่นาที่เป็นที่ลุ่ม พี่น้องบางส่วนก็เอาเรือมาใส่ เบ็ดใส่หม้องครับหาปูหาปลา ก็เป็นไปตามวิถีครับ พี่น้องส่วนหนึ่งก็ขึ้นโคกครับ ขึ้นโคกเข้าป่าหาเห็ดครับ กองอีหลีก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกฝ่ายครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยดี สู้ต่อไปครับชีวิตเฮา ยังอีกยาวไกลขอให้อยู่แดงมีให้อยู่ดีมีแห้งครับ สุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยครับ มีความสุขหลายๆ พอกันไหมครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งให้นำครับ สวัสดีครับ